พบกับคำถามถูกกวนๆ ที่คิดเองนั่นเองอาจจะฮามากๆเลย อ่ะล่ะคำถามแรกที่ง่ายๆมากเลยนะคะที่คิดเองง่ายสุดๆไปเลย ค่ะ ตัวอะไรเป็นสีฟ้า ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรนะตัวอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะฉันไม่รู้จริงๆนะฉันรู้แล้วอะไรน้ำ จะบ้าตาย ผิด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 อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยให้เดาอีกรอบ เราก็มาถ่ายในบ้านแล้วก็ต้องดูสิ่งรอบบ้านสิไม่ฉันเอาเรื่องตุ๊กตาของเล่นน่ะอ๋อตัวอะไรวะ อะไรวะ อะไร โอ้ยนี่ตั้งกล้องฉันจะตั้งกล้องมัน เฮ้ยทำกล้องฉันพังเลยนะขอโทษ คิดไม่ออก เอาล่ะยอมไหมยอมเฉลย ตามเดิมตามโดราเอมอน จะไม่เคยดูเลยมันคืออะไรเหรอโดราเอมอนนะครับเอ้ยนะคะก็จะเป็นตัว ที่มีกระเป๋าวิเศษเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูสักครู่ตัวจะใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วจะมีกระเป๋า วิเศษแล้วก็มีกล้องปิ้งแบบนี้นะคะ กระเป๋าอันนี้มันกดได้นะคะแล้วก็สามารถเลื่อนช่อง จริงๆเป็นวิทยุนะคะ ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะโดราเอมอน อ๋อ ก็แปลว่าที่มีโนบิตะสินะใช่แล้วอ่ะล่ะค่ะคำถามกวนๆคำถามต่อไปของโกลดี้แบร์ชื่อว่าพิงค์นะคะเขาชื่อพิงค์นะอ๋อใช่ค่ะ อ่ะล่ะค่ะคำถามกวนๆคำถามที่สองค่ะคนละ5คำถามนะ กวนๆคำถามที่สองตัวอะไรสีแดงตัวอะไรสีแดงตัวอะไรสีแดงโอ้ยอะไรวะ อ๋อ เปลวไฟปะเปลวไฟ ไม่ใช่ อีด ยอมไหม ยอม Angry Bird โอ้ นี่ฉันไม่รู้เหรอเนี่ยนี่ฉันห่วยแตกจริงๆเลย ใช่สมองนายแตกสมองเธอแตกแน่ๆก็จริง อ่ะล่ะค่ะคำถามกวนๆต่อไป คำถามที่สองคน ครั้งที่สองนะคะ ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรล่ะตัวอะไร ตัวอะไรแล้วโจทย์แค่นี้เองเหรอใช่ตัวอะไรตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ อ่ะให้ถ่าย ตู้จุดจุดจุด จุดจุดจุดเก็บความร้อนได้ดี ตู้เซฟ เอ้ยเก็บความเย็นได้ดี ก็ตู้เซฟไง ช่องฟรีซ ไม่ใช่ ตู้อะตู้ ไม่ใช่เซไม่ใช่ช่องไม่ใช่ใช่ปะอะไรอ่ะ ยอมไหมยอม ตู้เย็น อาหาบาตาย ฉันอยากจะว่าตัวเองว่าอีเหี้ยจริงๆอ้อนี่เธอพูดคำหยาบโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆชื่อ ว่ากล้องตกช่างเถอะไหนๆก็เห็นพวกเรานะคะ เดี๋ยวมา เห็นโอเค โอ้ยค่ะ เราก็ ทำให้ลินดาเป็นตากล้องให้นะคะพอดี ลินดาไม่ได้มาถ่ายเดี๋ยวพาลินดามาออกเลยมาเลยดีกว่า แล้วก็ส่วนแม็กซ์เป็นผู้ตัดต่อเสียงนะแล้วก็ตัดต่อพวกคลิปอะไรต่างๆผมเป็นผู้ตัดต่อเสียงครับ ฉันเป็นคนถ่ายค่ะ ค่ะคำถามกวนๆเรามีแค่2คำถามนะคะอาตาคุณแล้ว คำถามกวนๆคำถามสุดท้ายนั่นก็คือ อะไร อะไรบี้อ๋อเรือ ไม่ใช่เดี๋ยวเฉลยให้คุณผู้ชมก่อนนะ ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เฉลยว่า ปลั๊กไฟค่ะ อะไร ยอมปลั๊กไฟโอ้ my god นี่มันเครื่องใช้ในบ้านนะก็ใช่ไงเธอก็เหมือนกันแหละอ่ะละค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายถ้าไม่ขำไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะก็พยายามคิดแต่คิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ใช่ บ๊ายบายค่ะ ดิฉันก็ดีแบร์ดิฉันพิงค์นะคะดิฉัน White and Blush วันนี้ขอลาไปก่อน